ดีพี่น้อง สุขุสุขคนพี่น้องเด้อ มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง อุปลานิลพี่น้อง อันนี้ก็ลูกเผิ้ง กินนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อ ลูกๆหลานๆ FC ทางไทย ทางต่างประเทศเนาะ ทางประเทศลาว มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนทางเมืองนอก กินข้าวนำกันเด้อเฮ้ย แล้วก็เพื่อนทางประเทศไทย มาเด้อ เล็ก สลี แม็กกี้ คิม ข้าวเอื้อยเด้อล่ะเด้อ มา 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 นุช เออซ้อน เออเป้า มาเด้อ ข้าวนำกันเด้อ ลูกเผิ้ง อุปลานิลพี่น้อง สู่หลานกิน มา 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 กินกัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
กินข้าวเช้านำกัน สวยละ ลูกเผิ้งอัน เฒ่าแต๊กผัวนางหลาได้มาแต่ดง ได้ฮังเผิ้งเมื่อวานนี่ คนอื่นนั่นแหละเขาเห็นแล้วเขาบ่กล้าเอา เขาย้าน คนนี้น่ะเซียน เซียนเอาเผิ้งว่าซั่นซะ
เผิ้งบ่ตอด
เห็นเผิ้งอยู่ไสน่ะแม่นผู้นี้ไปปราบ <laughs> ผัวนางหลาเป็นผู้ไปปราบ มาอันได้แล้วก็แบ่งกันกินนะพี่น้อง ขอบมกขอบใจเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ แม่มอนก็บ่มีหยังนะ มีแต่คำอวยพร ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ปีใหม่ปีเหมือนสงกรานต์สิเข้ามาเนี่ยเนาะพี่น้อง สุขกายสุขใจเด้อ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น การงานให้ราบรื่นเด้อ ไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน FC ลาว FC ทางไทย แล้วก็ทางต่างประเทศเนาะ ให้ตลอดปลอดภัย หลีกเว้นสิ่งร้ายๆทั้งปวงเนาะ ให้พ้นจากโควิด ผู้อยู่เมืองนอกก็ได้ ให้อยู่ดีมีแฮง คิดฮอดคิดถึงหมดทุกคนเด้อ แม่มอนนับถือหมดน้ำใจที่ผู้ใดอวยเข้ามาหาแม่มอนเนาะ ให้กำลังใจแม่มอน ทุกแรงเชียร์แรงใจ แม่มอนก็ขอขอบใจ บุญคุณยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว คือว่านั่นแหละ แม่มอนเฮ็ดยูทูบก็มีพี่มีน้อง มี FC เนาะ ถ้าบ่มี FC นี่ก็ แม่มอนก็ทำยูทูบบ่ได้ดอก ที่ว่าทำได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อน FC เนาะ ช่องน้อยๆ พี่น้องเอ้ย หากันปลุกรอกอใหม่ พอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินกับลูกกับหลาน ก็เลยย้อน FC เนาะ ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนก็สู้มาได้จุดนี้แหละ สู้มาตลอด ตอนเปิด YouTube ที่แรกกะโอ้ย จักสิว่าหยังแล้วเนาะพี่น้องสุมเขา <laughs> เพิ่นสุมใส่พญามาร พญามารสุมใส่แม่มอนแม่มอนก็ผ่านมาอีก ตอนนี้ก็เริ่มซุ่มติแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็สร้างเถอะสุมไปเลย <laughs> ธรรมะสนะอามานหยังเพิ่นว่า ธรรมะสนะมารอยู่แล้วเนาะ ฟ้ามีตา สักวันกะ ธาตุแท้ก็เปิดเผย ม่านออกมา ขอบมกขอบใจพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจแม่มอนสู้แม่มอนก็สิสู้ถึงที่สุด แม่มอนก็เมื่อยหลาย เฮาเฒ่าแหละ
นอนเนาะจะเห็นแท้
ฮะ
ว่าอันนี้
แซ่บบ่ แซ่บบ่เด้อลูกเอ้ยแม่เฮ็ดนะ ปลานิล ก็เจ้ามักแนวนี้แต่แม่เฮ็ดให้เจ้ากินแบบนี้ จิตใจลูกมักแบบใดแม่ฮู้เบิดแหล้วว่าลูกมักอันใดมักแบบใด บ่มีไผฮู้เท่าแม่ดอกลูกเอ้ย แม่เป็นคนเลี้ยง ว่าลูกมักหยังว่าลูกอยากกินหยังชอบหยังแม่ฮู้เบิด สิ่งใดที่ลูกบ่มักแม่ก็ฮู้เบิดเนี่ยลูกบ่มักกิน แม่เป็นคนเลี้ยงแม่อ่านออกแม่ฮู้จักหมดนิสัยลูกนะ ลูกมัก แม่ฮู้ว่าลูกมักแบบนี้ กินหลาย มันมีไผฮู้ เท่าพ่อเท่าแม่ดอกเรื่องลูกนะ มีแต่พ่อแม่เท่านั้นสิฮู้ นิสัยใจคอลูก ว่ามักหยัง ทำหยังจิตใจแบบใด มีแต่พ่อกับแม่สิฮู้ แม่บ่ใส่บักเผ็ดจักบาทเลยเพราะเจ้าบ่กินเผ็ด แม่บ่ใส่ อย่าพาเบื่อแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อุตส่าห์เบิ่งแม่มอนเด้อ สถานการณ์มันบีบบังคับเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยาวๆไว้คือสายโทรเลขเพิ่นว่า บาดประเกิดเดือดร้อนยังสิได้อะโล ไงมากไปทางข้างเลยเนาะบ้าน บ่ตรงคือว่าจังน้อยคือว่ายืนตรงอยู่
แล้วมันเลิกล่ะ เลิกไปนั่นแหละทางแม่ทางมัน
ไงมาไปทางข้างโอ้ เกิดมาบ่สมบูรณ์แบบ
แม่ก็เกิดกันเรื่องอีก แบ่งลูกกัน
บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ คือกันเบิด คนกับคนก็เกิดมาบ่สมบูรณ์แบบ หมาก็เกิดมาบ่สมบูรณ์แบบ แข้งบ่ซ่าขาบ่กึ่ง กรรมไผเวรมัน ผู้ใดกรรมน้อยก็ ตายไวเนาะ ผู้ใดกรรมหลายนานตาย คือเฮาเนี่ยอยู่ใส่กรรมกรรมเฮายังหลาย ยังบ่ทันฮอดชื่อ ฮอดชื่อเฮามื้อใดก็มื้อนั้นละเพิ่นเอิ้นนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วกลับบ้านเก่าแล้ว แดนวิมานพู้นแหละ มันเป็นใกล้ได้บ้านเก่า จักพันลี้หลายพันลี้หลายร้อยพันลี้ บ้านเก่า เพิ่นส่งเฮาส่งมนุษย์ลงมาเกิด ส่งมนุษย์ลงมาใส่กรรม เพราะว่าเจ้าเฮ็ดกรรมเฮ็ดผิดต่อสวรรค์ แม่สิเว้าสู่ฟัง
จะเฮ็ดผิดอะไร
มนุษย์เฮานี่ เฮ็ดผิดต่อสวรรค์เฮ็ดผิดต่อพระอินทร์พระพรหม เพิ่นได้ส่งมนุษย์ลงมา เกิดเมืองมนุษย์ ใส่กรรมใส่เวร
สวรรค์มีหกมีเก้าชั้นบ่แม่
ผู้ใดกรรมหนักกรรมหนาก็เอาแต่สิเป็นผู้คนเป็นมนุษย์ผู้คนก็เป็นสัตว์เป็นหมาเป็นไก่เป็นงัวเป็นควายอิงตามว่า น้ำหนักของไผของมันที่ว่าเห็นบ่ลงมาเกิด คนที่เกิดเป็นมนุษย์นี่ ถือว่าโทษเบาที่สุด โทษบ่หนัก คนที่เกิดเป็นงัวเป็นควายน่ะ เป็นสัตว์ บาป หมานี่ก็ เกิดเป็นหมานี่ก็ดี ยังมีคนเลี้ยง เกิดเป็นหมานี่ดีเลย มีคนเลี้ยง คนแพงหมาน่ะ สัตว์ที่คนเกลียดคือสัตว์อยู่ป่า เป็นเสือ เป็นสิงห์ เป็นสัตว์ฮ้าย ปล่อยอยู่ป่าอันนั้นน่ะ บ่ให้มาอยู่นำคน อยู่นำคนบ่ได้ โลกมนุษย์โลกาไหวหวั่น ยกผู้หญิงกินเหล้า ข้าวบ่ได้ตำ ฮำบ่ได้ห่อน เพิ่นว่า ย้อนข้าวสามห่มโพธิ์สี ขี้มอดค้าง ขี้ช้างลอด คุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จ้อนเข้าจ้อนเข้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเบิ่งไปเด้อ สภาพบ้านเมืองมันสิเป็นแบบใด เอา สาธุ คลิปนี้ก็แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อ แล้วก็ช่องสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
บาย